เย้ ไปที่กล่องต่อไปกันดีกว่าคุณผู้ชม สนุกมากเลยพี่เบนเนทเอากล่องนี้นะ กล่องนี้ นี่อันนี้คือ Iumienshop Iumienshop อิวเมียนคืออะไรอะคะพี่เบนเนต อ๋อ คุณผู้ชม อิวเมียนก็คือชาวเย้าค่ะ งั้นมาดูของในกล่องเลยค่ะ พี่เบนเนตสั่งอะไรมานะ โอ้โห พี่เบนเนตเทปนี้สั่งมาสีสันแบบจัดจ้านมาก คุณผู้ชม สีแดงสดเลยค่ะ นี่ อ๋อ มันเหมือนแบบพู่ห้อยคอ ดูสิคะ สีเนี่ยแดงตัดกับเสื้อสีขาวของโฟนมากๆเลย พู่มันจะแบบมีความ นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มมากเลยพี่เบนเนตแล้วถ้าจำไม่ผิดนะคะคุณผู้ชม เจ้าพู่เนี่ยมันจะอยู่ตามแบบเคยอยู่ตามเสื้อของชาวเผ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเฮ้ยน่ารักมากๆเลยเนี่ยงั้นลองคล้องคอเลยดีกว่านะ ได้ไหมคะ ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่เยอะไม่เยอะไปเยอะไปไหม น้องสวยไหมน้องสวยไหม เก๋มากเลยค่ะคุณผู้ชม สวยแบบนี้สายแฟร์ห้ามพลาดเลยนะคะ พู่สวยๆขนนุ่มๆแบบนี้ใส่แล้วรู้สึกดีชะมัดเลยอะตามไปหาซื้อกันได้ตามเพจที่ให้ไว้ได้เลยค่ะร้านนี้เขายังมีสินค้าเย้าหรืออิวเมี่ยนสวยๆให้เลือกอีกเพียบเลยค่ะ